สวัสดีชาว คนโถส้วมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ Skibidi Toilet EP ที่ 70 Part 3 เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ น่าเศร้าแล้วก็สนุกและมัน แต่ผมจะไม่สปอยอะไรมากมาย ถ้าใครพร้อมแล้ว ก็เริ่มดูกันได้ แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ที่จะเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าใครชอบคลิป เอ้ย พร้อมแล้ว ก็ไปเริ่มกันได้เลยนะครับ ไป เปิดมาตอนแรกเนี่ย เราจะย้อนความไป EP ที่ 70 part 2 เปิดมารอบแรกเราจะเห็นพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนกับพี่คิริโตะ กำลังยืน เปิดประตูเพื่อไป fight พวก Skibidi Toilet กับปู่วิทย์ เรามีเสียงแต่พี่ มันได้เปลี่ยนไปนิดนึงก็คือพี่คิริโตะได้เสียงเคาะประตูจาก ประตูบานหนึ่งที่เข้ามา อาจจะเป็นพวก Skibidi Toilet ที่กำลังจะโจมตีพวกเขา ถ้าพี่คิโตะรู้งั้นพี่คิโตะคงไม่ไปหรอก ดังนั้นพี่คิโตะก็ได้บินไปตาม EP ที่ 70 part 2เลย หลังจากนั้นพี่แกก็ได้เห็น Skibidi Toilet ตัวหนึ่ง แล้วพี่แกก็ได้เดินไปตรงประตูบานหนึ่ง ที่มี safety ที่ ก็ดีอยู่ หลังจากนั้น กล้องเนี่ยก็ได้เปลี่ยนภาพสีเขียวแล้วขึ้นว่า error อีกรอบหนึ่งผมก็อ่านไม่ออกกัน แล้วก็มี Skibidi ตัวหนึ่งออกมา ตอนที่ผมตอนแรกมีคนคิดว่ามันจะสู้กันแน่นอน แต่อยู่ดีตัวพี่คิริโตะ ก็ได้โปร่งใสขึ้น โดยที่พี่คิริโตะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองโปร่งใสได้ไง แต่ถัดไปที่พี่ดาร์คสปิเกอร์แมน ไม่งงเลยตัวเองตัวใสได้ไง แล้วกล้องก็จะแพ้ไม่เห็นว่า มีเจ้า Cameraman ตัวหนึ่งที่หายตัวออกไป ตรงกำแพงบานนั้น พี่คิโตะ พี่ดาร์คสปิเกอร์แมน ก็ได้เดินเข้าไปในประตูนั้น และได้ยินเสียงคนคุยกัน ที่คาดเดาว่าเป็นคุณดาฟักบูมแน่นอน จากนั้นประตูมันก็กำลังจะปิด แต่พี่คิโตะ ใช้นั้น สมาร์ทโฟนที่เอามาจากพี่บูสูได้เปิดประตูขึ้น ทำให้เราเห็นว่า คนที่กำลังคุยอยู่นั่นคือคุณดาฟักบูมกับเจ้าปู่วิทย์ สิ่งที่ผมได้ยินสุดท้ายนั่นคือ Goodbye หลังจากที่คุณดาฟักบูมได้เลื่อนทีวีขึ้นไปปั๊บ เจ้าปู่วิทย์ก็ได้หันมาเจอพวกพี่คิโตะกับดาร์คสปิเกอร์แมน ปู่วิทย์เห็นว่า มันมาสองคน มันก็เลยยิ้มแล้วหัวเราะหนึ่งที จากนั้นจะมี Skibidi Toilet ตัวนึงโผล่มาแล้วก็ยิงแสงใส่ พี่คิโตะหันมาทันพอดีก็เลยปิดประตูได้ทัน ปู่วิทย์ เห็น จะกำลังจะเหลี่ยม เลย กดปุ่มเปิดปืนลำแสง พี่คิโตะเห็นว่ามันก็ท่าไม่ดีก็เลยเปิดใช้สมาร์ทโฟนในการปิดระบบแต่อีกอันนึงพี่แกปิดไม่ทัน เลยต้องปิดเลยต้องแบบใช้เวลาปิดนานกว่า หลังจากนั้นปู่วิทย์ก็มันกำลังจะหนีจากประตูบานหนึ่ง แต่พี่คิโตะเห็นทันก็เลยปิดได้ทัน ปู่วิทย์ได้หันมาปั๊บ เห็นว่า ท่าไม่ดีแล้ว ก็เลยจะเหลี่ยมในการ วาร์ปหนี โดยที่ เราจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่พลังที่เกิดตั้งแต่เกิด มันคือเทคโนโลยีอย่างหนึ่ง คิโตะเห็นอย่างนั้นก็เลยใช้สมาร์ทโฟนในการปิดระบบแม่งเลย จากนั้นพี่คิโตะก็ได้เรียกเจ้าปู่วิทย์ให้เข้ามาเลยปู่วิทย์เห็นหน้าที่ต้องสู้แล้ว ก็เลยพุ่งเข้าไปกำลังจะสู้เปิดปืนลำแสง พี่คิโตะบินหนีลำแสงได้ทัน และจากนั้นก็ได้มีหอกของพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนให้พุ่งมาปักหัวเจ้าปู่วิทย์ ทำจุบ ทำให้ปู่วิทย์นี่ แบบเลือดออกเลย พี่ดาร์คสปิเกอร์แมนกำลังจะพุ่งมาแทง แต่ก็แทงไม่ทันโดนปู่วิทย์จับซะก่อน พี่คิโตะก็จะกำลังจะเข้ามา ทุบแต่โดนปัดออก เราเห็นว่าพี่ดาร์คสปิเกอร์แมน โดนตัดตัวเป็นสองท่อนเลย พี่คิโตะเห็นทางนั้นก็เลยพุ่งเข้าไปชาร์จ แล้วก็โดนจับเหมือนกัน แต่พี่ ดาร์คสปิเกอร์แมนได้พุ่งเข้ามาแล้วปล่อย ขึ้นเสียงใส่ พี่ปู่วิทย์เราก็ได้ นั้นแว่นแตกไปแล้วพี่คิโตะก็ได้ปาไม้ดูดซ่วมที่มีหนามปาใส่ตาเจ้าปู่วิทย์ไป ปู่วิทย์มันก็ได้ใช้ลำแสงแล้วยิงใส่พี่คิโตะแต่พี่คิโตะเอา ปืนขึ้นมาบังทัน แต่ก็ได้แลกมากับอาการสาหัสแล้วก็ได้ แขนตัวไอ้จุ้ยขาขาดไป ดาร์คสปิเกอร์แมนเห็นอย่างนั้นก็โดน นั้นปู่วิทย์เห็นอย่างนั้นก็เลยยิงพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนได้นอน กองไฟไป ปู่วิทย์เห็นว่า ทางดีแล้วเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแน่นอนมันก็เลยแต่ใช้สมาร์ทโฟนในการ แฮกระบบของพี่แกแล้วก็ได้กำลังจะวาร์ป จากนั้นก็ได้มีเสียงประตูนั่นคือ พี่ลาสซีนีมาแมนได้โผล่มา เพราะงั้น พี่แกโผล่มา แล้วได้พูดว่าเทคโนโลยีเราไม่ฟัง หลังจากนั้นพี่ลาสซีนีมาแมนก็ได้ดูดควันสีดำจากดร. Skibidi Toilet มา แล้วก็ได้ และดร. Skibidi Toilet ก็ได้ปล่อยลำแสงมาแต่พี่ ลาสซีนีมาแมนก็ได้ปล่อยลำแสงแล้วปล่อยคลื่นเสียง ออกมา ทำให้เจ้าปู่วิทย์เนี่ยได้ปลิวไป มันก็ได้เปิดอุปกรณ์เปิดประตูด้านล่างก็ได้กระโดดลงไป พี่ลาสซีนีมาแมนเห็นอย่างนั้นก็ได้มองลงมาดู ก็ได้บอกว่า หลังจากที่ลาสซีนีมาแมนเนี่ยถอยไป เจ้าด็อกเตอร์ที่ก็ได้กระโดดลงไปก็ได้ ขึ้นมากับเจ้าร่างยักษ์นี้ ก็ได้ปล่อยลำแสงที่รุนแรงเข้าไปในที่เขาได้ถอยออกไป หลังจากนั้นประตูด้านหลังก็ได้เปิดขึ้น โดยมีสามสาวพาวเกิลกับเจ้า ลาสคาเมล่าแมนที่ปล่อยลำแสงมาจากด้านหลัง โดยที่ปล่อยลำแสงจากหลังจากนั้นเนี่ย คือพี่ลาสคาเมล่าแมนเนี่ยหลบได้ทุกดอกเลย เราจะเห็นว่ามีรูโบอยู่ตรงด้านหลังของเจ้าด็อกเตอร์เนี่ย โดยที่ มันเนี่ยก็มีสามสาวทีวีแมน ทีวี คาเมล่า เอ้ย Camerawoman Speakerwoman แล้วก็ มีจอคอมอยู่ข้างใน หลังจากที่พี่คาเมล่า ไอ้ร้ายพี่ร้าย Cameraman เนี่ย ได้โดนยิงจนร่วงไปเนี่ย ด็อกเตอร์มันก็ได้ยิ้มเนี่ยยิ้มแบบยิ้มชั่วร้าย แต่อยู่ดี พี่ปูวิทเนี่ยมันก็ เป็นอะไรไม่รู้มันก็ลวนนะผมร้องคำรามเลยผม แบบอุ้มบัมซัมเบ้เลย แบบบินไปชนอะไรทุกอย่างเลยผม แล้วเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่มันทำให้มันหลวนนั่นคือ สามสาวพาพะโกนั่นเองทำให้มันได้ ลวนอะ จากนั้นเนี่ยก็คือมีแบบ เจ้าด็อกเตอร์เนี่ยมันก็ได้ปัดสามสาวลงไปผม แล้วมันก็พยายามจะหนีผมแบบเลือดอาบเต็มเลย สามสาวเนี่ยก็พร้อมจะบุกอีกรอบหนึ่งครับผม โดยที่เจ้า Camerawoman เนี่ยพร้อมจะบวกอีกรอบหนึ่งแต่เจ้าด็อกเตอร์ไม่ไหวแล้วคือมันได้กดเปิดประตูด้านบนเนี่ยเพื่อจะออกไปสักที แต่เปิดประตูปุ๊บ มันก็เจอกับ การล้างแค้นที่ น่ากลัวมากเลย โดยที่จะมีท่าน Cameraman ท่าน TV Man แล้วก็ท่าน Speakerman มันจะได้มันกำลังจะบินหนีอ่ะแต่ท่าน Cameraman ก็ได้จับมันไว้ ถ้าจับมามันมาเผาแบบสดๆเลยทีเดียว ฮะมันแบบ ร้อนมากเลยแบบไหม้เลยอะตัวไหม้เลยไฟยังติดอยู่หัว พี่ Cameraman ก็ได้โยนให้กับพี่ท่าน TV Man พี่ท่าน TV Man ก็ทำได้แบบ หน้าระบอกใส่ผมแล้วก็ได้บีบมันจน ระเบิดแต่แล้วมันก็แล้วพี่ท่าน TV Man ก็ได้ให้ท่าน Speakerman ไป แต่ดูท่าท่าน Speakerman แบบ น่าจะโกรธฝังใจกับมันมากก็เลยได้ปัดไฟออกมันออกก่อน ตอนแรกคิดว่าแบบนั่งสารนั่งเลย แล้วก็จากนั้นก็ คำรามใส่ผมแล้วก็ได้ทุบไปทุ่มทุ่มหลายรอบมากจนผมนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว ทุบเยอะมาก หลังจากนั้น พี่คิริโตะเราก็ได้ถอดแว่นกรองแสงออก แว่นกรองแสงออกครับผม แล้วก็พี่รัดซินิมาไมก็ได้โผล่มาครับผม แล้วก็ได้พูดว่า Jerk and Squeeze แบบว่า มันก็แค่รอยขีดข่วน โอ้โห แต่พี่แกก็ยังเป็นปกติเนาะแต่แล้วก็พี่แกก็ได้มาพร้อมกับ Cameraman ทั้งสองตัว หลังจากนั้นภาพได้ตัดไปที่พี่คิริโตะได้ไปคลานไปหาพี่ดาร์คสปีกเกอร์แมนแล้วก็ได้ไปจับมือด้วยกัน แล้วจากนั้นพี่ดาร์คสปีกเกอร์แมนก็ได้ตายลง ก็ได้พังลงครับผม แล้วพี่ดาร์คเอ้ยพี่คิริโตะได้หันไปหา Camera Woman Camera Woman ก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็ได้เดินออกไป แล้วจากนั้นเราก็ได้ แล้วจากนั้นกล้องเนี่ยก็ได้ pan กล้องไปเห็นพี่บูสูตรกำลังยืน แล้วก็ได้เดินออกไป โดยที่ยังมีไฟฟ้าอยู่ แล้วเราก็ได้เห็นสองพี่น้องที่ได้ตายลงไปใน EP ที่ 79 part 1 part 2เอ้ย part 1แล้วมาจับมือกัน ก็ได้ใช้ลำแสงสีเขียว ให้พี่คิริโตะว่าไปหาพี่ เอ้ยว่าไปหาคุณดาฟักบูม หลังจากนี้ผมจะให้ทุกคนฟังว่าคุณดาฟักบูมพูดว่าอะไรมาทุกคน
Well done. Thanks to you, that scientist is cooked. However, bigger threat is coming. That's why certain things have to remain secret. There is no evidence left, except one thing. This battle you did not survive. Plunger Man.
หลังจากที่คุณดาฟักบูมพูดเสร็จ พี่คิริโตะอาการก็เริ่มทรุดลง Camera Woman พยายามจะวิ่งเข้าไปดู แต่ทีวีวูแมนไม่ให้ หลังจากนั้นพี่แกก็ได้ชูกดไลค์ให้กับพี่ท่าน Cameraman หลังจากนั้นก็ได้เกิดสิ่งนี้ขึ้น Camera Offline เป็นไงบ้างครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้ววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ